สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด แอร์สาวเปิดประสบการณ์ดำมืดบนเครื่องบินผู้โดยสาร น่าขนลุกกับคำถามเดิมๆทุกครั้ง วันที่ 8 มกราคม 2567 เว็บไซต์ Daily Star เผยเรื่องราวจากแอร์โฮสเตสสาวอเมริกันรายหนึ่งวัย 25 ปี ชื่อว่าเดสตานี อาร์มสตรอง จากเมืองฟิลาเดลเฟียในรัฐเพนซิลเวเนีย เมื่อไม่นานมานี้เธอได้โพสต์คลิปวิดีโอแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวของเธอ เกี่ยวกับการทำงานบนเครื่องบิน ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นงานที่สวยหรูชวนน่าอิจฉา แต่หารู้ไหมว่ามีมุมมืดซ่อนอยู่ เป็นแรงกดดันทางจิตใจอย่างมาก หนึ่งในนั้นก็คือพฤติกรรมน่าขนลุกของผู้โดยสารบางประเภท ที่จะมาในรูปแบบเดียวกัน โดยเธอเผยว่าการทำงานเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน อาจจะทำให้เกิดความเหงาและโดดเดี่ยวได้ เนื่องจากมักจะต้องอยู่ห่างจากครอบครัวและเพื่อนหรือคนรัก แต่นั่นก็ไม่ทำให้เธอเหนื่อยใจเท่ากับการต้องเผชิญหน้ากับบุคคลบางจำพวก ที่มีทัศนคติเหมารวมแบบแย่ๆต่อแอร์โฮสเตสผู้หญิง โดยมองพวกเธอเป็นวัตถุทางเพศ หรือผู้สนองความต้องการทางเพศ จึงนำไปสู่การคุกคามทางเพศอยู่เสมอ ฉันรู้สึกถูกคนอื่นตัดสินเพราะอาชีพของฉัน ฉันบอกคุณไม่ได้เลยว่ามันมากกี่ครั้งแล้ว ที่ฉันคุยกับใครสักคน และพวกเขาถามคำถามเดียวกันว่า คุณเข้าร่วม Mile High Club แล้วหรือยัง เดสตานีกล่าวด้วยความรู้สึกหงุดหงิดไม่น้อย เพราะในขณะที่เธอทำงานบนเครื่องบินนั้น เธอมักจะได้รับคำถามนี้เป็นประจำอย่างน้อยๆ สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง สำหรับ Mile High Club นั้นเป็นคำที่รู้จักกันว่าหมายถึง กลุ่มคนที่ชอบมีเพศสัมพันธ์บนเครื่องบินในระหว่างเที่ยวบิน อาจเป็นห้องน้ำบนเครื่องบินเชิงพาณิชย์ หรือบนเครื่องบินส่วนตัว เพื่อจุดประสงค์ทางเพศโดยเฉพาะ นั่นเป็นคำถามที่โง่เง่ามากสำหรับฉัน ฉันจะไม่มีวันทำแบบนั้น แต่ผู้ชายก็ชอบมองเราแบบนั้น และบางคนก็เชื่อว่าพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน มักจะหลับนอนกับผู้คนไปทั่ว หรืออาจจะต้องมีใครสักคนในทุกเมืองที่แวะพัก ซึ่งนั่นอยู่ไกลจากความเป็นจริงสำหรับฉัน ทุกครั้งที่เครื่องบินแวะพัก ฉันไม่เคยออกเดทเลยด้วยซ้ำ เดสตานีกล่าว นอกจากนี้เมื่อเธอให้บริการผู้โดยสารเสร็จแล้ว และนั่งอยู่ในที่นั่งของพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน ผู้โดยสารชายบางรายมักจะชอบมองเธอด้วยสายตาเร่าร้อนยั่วยวน ซึ่งมันทำให้เธอรู้สึกอึดอัดมาก อย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงแค่ประสบการณ์ส่วนตัวของเธอ และเป็นส่วนหนึ่งของงานที่เธอรัก และยังคงตั้งใจที่จะทำมันต่อไป ที่เธอออกมาแชร์เรื่องราวนี้ เป็นเพราะอยากให้ทุกคนรู้ว่าชีวิตของแอร์โฮสเตสไม่ได้สวยงาม และไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่หลายๆ คนคิดเสมอไป ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก kapook.com ขอบคุณครับ